ว้าย
เอ้ยรับ ID 381หน่อย
381เหรอ
ไหน
เออแล้วเนี่ยคนนี้
ไหน381
โอ้ยน้องเฮียอะไรเนี่ย นามสกุลลิศนะ อยากกินปูไทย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 
ทำอ่ะ เออ
โอ้ โอ้
โคตรดังอ่ะ
ไอ้เหี้ย เดี๋ยวหาเต้นก่อนเอ้ามึงไม่เปิดต่อ
โคตรดังอ่ะ อย่า
เจอกับมันเลย เอ้ยไปเต้นดิเต้นดิถ่ายรูป ไอคิวเต้นดิคิว เย็นแม่
เย็นเอฟ
กูไม่ได้ยินเฮียเลยน้องพูดเฮียอะไรอ่ะ ไอ้น้องพูดเฮียอะไรวะกูไม่ได้ยิน Yo what's up
แต่พี่
เหี้ยแม่ง skin เหมือนกันด้วยเหี้ย
พี่หน่อย
Yo กันไหเอ็ก12แจ้งแบน มึงเลียวอยู่แล้วน้องชื่อในไมจี
อย่าเฮ้ยมันตัดเลือด ต่อยแม่งเลยมา
โอ้กันไถ่ดู มีคลิปกูลงไปจะดีอ่ะนี่นะครับนี่นะครับจำชื่อไว้นะครับสกุลาบลงที่ อยู่โฟเซนตอนเล่นกันถ่ายนะผมมีคลิปนะ อันนี้จริงๆ เล่นทำไมมอดอ่ะมันถามคุณดิ
เอาดิ
มันตั้งใจฟันกูอยู่มันโดนด่ามอดแล้วมันของขึ้น
เอ้ยแป๊บนึงเน็ตกากเน็ตกากหรือว่าโอ้โหเน็ตเลือนมาก
จานดูนะครับ โปร
แป๊บนึงเน็ตกากพี่
คนนี้คนหัวใครอ่ะ
รีเกมแป๊บรีเกมแป๊บ
อุ้ย